น้ำเงินแดงดูเด่นเป็นสง่า เทิดบูชาสถาบันไม่หวั่นไหว ใฝ่เรียนรู้สามัคคีมีวินัย เลิศเกรียงไกรรู้ประจักษ์รักการออม
สวัสดีท่านผู้ปกครองและนักเรียนที่กำลังรับชมวิดีโออยู่ในขณะนี้ วันนี้ก็มาเจอครูอีกครั้งนะครับ คุณครูหลีมหรือคุณครูสุริยะสุริยันยงค์ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 10 นะครับของคุณครู ก่อนอื่นเนี่ย วันนี้ไม่ต้องเตรียมหนังสือเรียนขึ้นมานะครับ คุณครูเนี่ยจะนำเนื้อหาสาระความรู้ที่เกี่ยวกับวิชาวิทยาศาสตร์ หรือสิ่งรอบตัวของนักเรียน มานำเสนอนะครับ ก็ขอให้นักเรียนเนี่ยเตรียมอุปกรณ์แค่2อย่างก็คือสมุดกับปากกานะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เนื่องจากมีสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ซึ่งในจังหวัดสงขลาของเราเนี่ย เป็นจังหวัดอันดับต้นๆนะครับ ซึ่ง สงขลาเนี่ยติด1ใน 10นะครับ พอจัดอันดับรวมของประเทศเนี่ย ทุกประมาณ1เดือนแล้วนะครับ ซึ่งเนื้อหาเนี่ย ที่จะเรียนกันในวันนี้ก็คือเนื้อหาเรื่อง ของโคโรนาไวรัสหรือโรคโควิด -19 นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่นักเรียนจำเป็นต้องรู้นะครับ เพื่อที่นักเรียนจะได้รู้เท่าทัน โควิด -19 นะครับ เนื้อหาที่จะสอนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูประวัติความเป็นมาอาการนะครับ กลุ่มเสี่ยง หรือวิธีการป้องกันของโรคโควิด -19 นะครับ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้รับมือกับโควิด -19 ได้ถูกต้องนะครับ เดี๋ยวไปรับชมวิดีโอของครูได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมช่อง Get Good Life ทุกท่านนะคะ วันนี้เรามีหัวข้อเรื่องที่น่าสนใจกันอีกแล้วค่ะ เป็นการอัปเดตนะคะ แล้วก็เกาะติดสถานการณ์โรคโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ที่กำลังเป็นที่จับตามองในขณะนี้ว่าแพร่ขยายกันไปถึงไหนแล้ว เราจะมาดูเลยค่ะ เรียบเรียงตั้งแต่ในเรื่องของต้นตอของโรคดังกล่าว ประวัติความเป็นมา การติดเชื้อเป็นยังไง ไวรัสตัวนี้เนี่ยเขามีคุณลักษณะอย่างไรบ้าง ทำไมถึงได้แพร่พันธุ์นะคะ หรือว่ากระจายโรคเนี่ยได้ดีขนาดนี้ รวมถึงกลุ่มเสี่ยงและวิธีการป้องกันไม่ให้เราเนี่ยได้รับเชื้อจากเชื้อไวรัสดังกล่าวอีกด้วยนะคะ มาติดตามกันเลยค่ะว่าจะมีรายละเอียดอย่างไรบ้างค่ะสำหรับประวัติของเชื้อ SARS-CoV-2 ได้มีการพบว่ามีผู้ติดเชื้อครั้งแรกในมณฑลอู่ฮั่นประเทศจีน ช่วงกลางเดือนธันวาปี 2019 ที่ผ่านมานี่เองนะคะ ซึ่งเป็นช่วงฤดูหนาว มีผู้ป่วยนะคะมาพบแพทย์ด้วยอาการไข้สูง ไอแห้ง จาม แล้วก็หอบเหนื่อย เข้าทำการรักษาในโรงพยาบาลในเมืองอู่ฮั่นเนี่ยหลายรายในเวลาที่ใกล้เคียงกัน บางรายก็มีอาการรุนแรงมากน้อยแตกต่างกันไป ซึ่งในช่วงแรกเขาก็มีการตรวจร่างกายของผู้ป่วยเบื้องต้น พบว่าเกิดจากการติดเชื้อไวรัสที่ยังไม่สามารถระบุชนิดได้ ซึ่งทางการจีนเองนะคะ ก็ได้รายงานไปยังองค์การอนามัยโลก ซึ่งในตอนแรกเนี่ยทาง WHO หรือว่าองค์การอนามัยโลกเนี่ยก็ได้ให้ชื่อชั่วคราวว่าเป็นโรคปอดอักเสบที่ไม่ทราบสาเหตุ แต่เมื่อต่อมาเนี่ยที่มีการพบว่ามีผู้ป่วยเข้ามาทำการรักษาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ทางบุคลากรทางการแพทย์ก็ได้เร่งสืบหาสายพันธุ์ของเชื้อไวรัสดังกล่าวนะคะ จนพบว่าเชื้อไวรัสนี้นะคะ เป็นโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่นะคะ ที่ยังไม่เคยค้นพบมาก่อนสำหรับระบาดวิทยาหรือว่าอัตราการแพร่กระจายเนี่ยก็มีการแพร่กระจายเป็นวงกว้างไปเรื่อยๆ ตั้งแต่ช่วงต้นปี โดยเฉพาะในช่วงตรุษจีนต้นปีที่ผ่านมานี่เองค่ะ โดยที่ช่วงตรุษจีนเนี่ยเป็นช่วงท่องเที่ยวฤดูกาลท่องเที่ยวนะคะ ก็มีการเดินทางนะคะ กระจายเป็นเมืองอื่นๆในประเทศจีนจำนวนมาก รวมถึงไปเที่ยวต่างประเทศด้วยนะคะ ยิ่งทำให้การแพร่ระบาดเนี่ยรุนแรงมากขึ้นนะคะจนกระทั่งมาถึงในปัจจุบันนะคะ ที่มีการประกาศภาวะฉุกเฉินเนี่ยไปหลายประเทศแล้วเช่นเดียวกันค่ะ ในส่วนของชื่อเชื้ออย่างเป็นทางการนะคะ ในตอนแรกเนี่ยเราก็อาจจะเรียกกันว่าเป็นเชื้อโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ ทางการแพทย์เนี่ยก็ใช้ชื่ออย่างเป็นทางการในช่วงแรกว่า 2019 nCoV นะคะ ซึ่งเป็นชื่อที่ใช้เรียกชั่วคราวเท่านั้น ต่อมาเนี่ยก็ได้มีการปรับเปลี่ยนชื่อใหม่นะคะ จากคณะกรรมการระหว่างประเทศว่าด้วยอนุกรมวิธานวิทยาของไวรัส ได้กำหนดให้ใช้ชื่อใหม่ว่า SARS-CoV-2 หรือไวรัสโคโรนาโรคทางเดินหายใจเฉียบพลันรุนแรงชนิดที่ 2 เนื่องจากว่าเชื้อไวรัสดังกล่าวนะคะ มีความเกี่ยวข้องทางพันธุกรรมอย่างใกล้ชิดกับเชื้อโรคไวรัสซาร์เช่นเดียวกันค่ะ เมื่อเร็วๆนี้องค์การอนามัยโลกหรือว่าทาง WHO นะคะ ได้มีการประกาศชื่ออย่างเป็นทางการสำหรับใช้เรียกโรคทางเดินหายใจที่เกิดจากการติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ว่าโควิด-19 สะกด COVID 19 โดยชื่อนี้ย่อมาจากคำย่อในภาษาอังกฤษว่า Coronavirus Disease ที่แปลว่าโรคที่เกิดจากการติดเชื้อโคโรนาไวรัส รวมทั้งเลข 1.9 เนี่ยก็มาจากปีพ.ศ. ที่มีการรายงานถึงการระบาดเป็นครั้งแรกนะคะ สำหรับกลุ่มเสี่ยงของโรคโควิด-19 นะคะ ที่เราอาจจะนิยามได้คร่าวๆเนี่ยก็แบ่งออกเป็น 5 กลุ่มด้วยกันนะคะ ตามคู่มือสำหรับประชาชนที่ได้มีออกมาล่าสุดนะคะ ดังนี้ค่ะ กลุ่มที่ 1 ค่ะ คือผู้ที่มีอายุ 50 ปีขึ้นไปนะคะ แล้วก็อาจจะมีเป็นบุคคลที่มีโรคประจำตัวเรื้อรังอย่างเช่นเบาหวาน โรคหลอดเลือดและหัวใจ หรือว่าบุคคลที่มีโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจผิดปกติ เช่นหอบหืดเป็นต้นนะคะ กลุ่มนี้เนี่ยก็คือเป็นผู้ที่มีความเสี่ยงมากที่สุดนะคะ กลุ่มที่2ค่ะก็คือผู้ที่อาศัยอยู่ในประเทศจีนโดยเฉพาะเมืองอู่ฮั่น กลุ่มที่3ค่ะ ผู้ที่เดินทางเข้าและออกนะคะจากเมืองอู่ฮั่น กลุ่มที่4ค่ะ คือบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขนะคะ ที่มีโอกาสสัมผัสโดยตรงกับผู้ติดเชื้อ แล้วก็ต้องอยู่ใกล้ชิดดูแลผู้ติดเชื้อ และกลุ่มสุดท้ายค่ะ ที่มีโอกาสในการติดเชื้อได้เช่นกันนะคะ ก็คือพนักงานขับรถประจำทางนะคะ ที่ทำการรับส่งผู้โดยสารต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะจากโรงพยาบาลไปสนามบิน หรือว่าจากสนามบินเนี่ยไปสู่สถานที่ต่างๆ ตามเมืองต่างๆเนี่ยนะคะ เราก็พบมาหลายเคสแล้วค่ะว่าส่วนมากพนักงานขับรถนะคะ ซึ่งจะต้องอยู่ใกล้ชิดกับผู้โดยสารค่ะ ในรถนะคะ แล้วก็มีระบบไหลเวียนเนี่ยค่อนข้างจำกัดเนี่ยมีโอกาสติดเชื้อสูงเช่นเดียวกันค่ะ ต่อมานะคะก็มาถึงหัวข้อของการป้องกันตัวเอง เพื่อที่เราจะดูว่าเราสามารถจะดูแลและป้องกันรวมถึงลดความเสี่ยงจากการติดเชื้อ SARS-CoV-2 เนี่ยได้อย่างไรบ้างนะคะ โดยที่ตามคำแนะนำของกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยได้แนะนำไว้ดังนี้นะคะ อย่างแรกค่ะก็คือสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งนะคะ ที่ต้องออกไปอยู่ในที่ชุมชนนะคะ เพื่อเป็นการลดความเสี่ยงในการกระจายแล้วก็รับเชื้อโรคมาสู่ตัวเรา ถ้าเป็นแบบมีสีเขียวเนี่ยแนะนำให้ใช้สีเขียวไว้ด้านนอก สีอ่อนอยู่ด้านใน แล้วก็ปิดตั้งแต่บริเวณจมูกปากนะคะ แล้วคลุมมาถึงคาง แล้วก็บีบบริเวณดั้งไว้ด้วย อย่างที่2ค่ะก็คือการล้างมือนะคะ ควรจะมีการล้างมือบ่อยๆนะคะ เมื่อมีการสัมผัสนะคะ หรือว่าใช้อุปกรณ์ร่วมกับคนอื่นๆ โดยที่ถ้าเป็นการล้างมือด้วยสบู่และน้ำสะอาดเนี่ยจะต้องล้างมืออย่างน้อย 20 วินาที และถ้าเกิดว่าเป็นการใช้เจลแอลกอฮอล์เนี่ยก็ต้องรอจนกว่าจะแห้งนะคะ อย่างที่3ค่ะก็คือพยายามค่ะอย่าเอามือจับบริเวณหน้านะคะ หลีกเลี่ยงการสัมผัสใบหน้าด้วยการขยี้ตา การแคะจมูก หรือว่าการสัมผัสปาก เพื่อเป็นการลดโอกาสในการนำเชื้อโรคเนี่ยเข้าสู่ร่างกายของเราอย่างที่4ค่ะก็คือเวลาที่เราเนี่ยต้องเข้าห้องน้ำนะคะ โดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะคะ เราจะแนะนำให้ปิดฝาชักโครกทุกครั้งก่อนที่จะกดชำระ เนื่องจากอะไรเป็นการลดการกระเด็นนะคะของเชื้อหรือลดการรับเชื้อเข้าสู่ร่างกายของเรานะคะ อย่างที่5นะคะก็คือถ้า มีความจำเป็นและตัวเราเองเนี่ยไม่มีหน้ากากอนามัยนะคะและต้องมีการไอจามเนี่ยให้ใช้นะคะบริเวณศอกหรือว่าคอเสื้อหรือแขนพับนะคะในการปิดอย่าใช้มือนะคะเพราะว่าถ้าใช้มือปิดเนี่ยเราจะเอามือไปสัมผัสอย่างอื่นต่ออีกนะคะเป็นการลดการแพร่กระจายของเชื้อได้ด้วยนะคะและในสำหรับคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงโดยเฉพาะผู้สูงอายุนะคะก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงในสถานที่ที่มีคนหนาแน่นเช่นโรงหนังห้างสรรพสินค้าศูนย์อาหารนะคะสถานีรถไฟสนามบินนะคะหรือการเข้าออกหรือการเดินทางประเทศที่มีความเสี่ยงต่างๆอย่างที่เราทราบอยู่ตอนนี้โดยเฉพาะจีนญี่ปุ่นสิงคโปร์เกาหลีฮ่องกงมาเก๊านะคะก็แนะนำให้เลื่อนการเดินทางหรือว่าหลีกเลี่ยงการเดินทางช่วงนี้ไปก่อนเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงของการติดเชื้อนะคะโดยเฉพาะผู้ที่มีโอกาสติดเชื้อได้ง่ายอย่างผู้สูงอายุเป็นต้นและถ้าเกิดว่าที่สำคัญที่สุดค่ะถ้าพบว่าเราเนี่ยมีอาการป่วยนะคะไม่ว่าจะเป็นมีไข้หรือไม่มีไข้หรือว่าอาจจะมีอาการใดๆร่วมด้วยเนี่ยแนะนำให้ไปปรึกษาแพทย์นะคะเพื่อที่จะทำการวินิจฉัยต่อไปอย่างละเอียดก็ทั้งหมดนี้นะคะเป็นข้อมูลนะคะที่เราเนี่ยได้พยายามรวบรวมมาแล้วก็เลือกสรรข้อมูลที่น่าเชื่อถือเพื่อที่ให้ทุกท่านเนี่ยนะคะได้รับข้อมูลที่ถูกต้องนะคะแล้วก็สามารถนำไปปฏิบัติเพื่อเป็นการป้องกันแล้วก็ลดความเสี่ยงในการติดเชื้อ SARS-CoV-2 ต่อไปนะคะ Get Good Life วันนี้นะคะก็ขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่ติดตามมาจนถึงตอนนี้นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างครับนักเรียนหลังจากได้รับชมวิดีโอของครูแล้วครูหวังว่านักเรียนคงได้รับความรู้เพิ่มมากขึ้นนะครับ อย่าลืมนะครับ เรื่องโควิด -19 เนี่ยประวัติความเป็นมา ก็เกิดในประเทศจีนนะครับที่ชื่อว่ามณฑลอู่ฮั่นโดยเกิดจากตลาดค้าสัตว์ป่าแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งคนในประเทศจีนเนี่ยตลาดนั้นก็ได้ขาย เนื้อค้างคาวนะครับซึ่งเป็นการบริโภคแบบแปลกๆนะครับ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยประชาชนก็ได้นำเนื้อค้างคาวไปกิน หลังจากนั้น มีคนเริ่มป่วยนะครับแล้วก็เริ่มไปหาหมอซึ่งหมอเนี่ย ไม่ทราบนะครับว่าเป็นโรคอะไรนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีชื่อนะครับแต่ เรียกกันสั้นๆว่าโรค ไวรัสลงปอดนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย ทางสาธารณสุขจีนนะครับก็ได้ส่ง ผลนะครับให้ไปตรวจนะครับ โดยส่งให้ องค์การอนามัยโลกนะครับ ก็เลย พบนะครับเป็นเชื้อไวรัสชนิดใหม่ขึ้นมาในสายพันธุ์โคโรนานะครับก็เลยตั้งชื่อว่า โคโรนาไวรัส 2019 นะครับหรือว่าโควิด 2019 ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยได้เกิดการลุกลามนะครับไปหลายประเทศ ดังที่เห็นปัจจุบันนะครับมีผู้ป่วยตายรายวันเพิ่มมากขึ้นนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้มีวัคซีนนะครับ สำหรับอาการนะครับก็คือ เป็นไข้นะครับไอแห้งๆปวดศีรษะมีตาแดงนะครับบางรายเนี่ยขึ้นผื่นนะครับและอาการอื่นๆเนื่องจากบางคนเนี่ยไม่แสดงอาการนะครับแต่ก็ยังติดอยู่ดีนะครับ ซึ่งวิธีการที่แน่นอนที่สุดก็คือ ไปตรวจนะครับหาเชื้อหรือว่าเรียกว่าการสวอปนะครับ ส่วนวิธีการป้องกันเนี่ยหนึ่งก็คือใส่แมสนะครับสวมหน้ากากอนามัยเมื่อออกไปพบเจอผู้คนเยอะๆนะครับสองก็คือล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับ สาม ก็คืออยู่บ้านนะครับหยุดเชื้อเพื่อชาติ เมื่อนักเรียนเข้าใจเนื้อหาแล้วนะครับคุณครูก็ขอให้นักเรียนเนี่ยทำแบบฝึกหัด ขอให้นักเรียนทำทั้งหมดทุกข้อนะครับหลังจากนั้น ส่งเข้าไลน์กลุ่มผู้ปกครองโดยจัดเก็บภาพลงในอัลบั้มส่งงานวิชาวิทยาศาสตร์ได้โดยตรง หลังจากนั้นเนี่ยก็ขอให้นักเรียน ติดตามงานนะครับของคุณครูตั้งแต่คลิปที่1ถึงคลิปที่9นะครับขอให้นักเรียนส่งทุกคน เพราะว่าการเรียนตรงนี้เนี่ยจะมีคะแนนนะครับ โดยตรงเลย ซึ่งเทอมนี้เนี่ยไม่แน่ชัดนะครับว่าจะได้เปิดเรียนไหมนะครับเพราะว่า โควิด -19 เนี่ยยังระบาดหนักแล้วก็ยังระบาดในจังหวัดสงขลาเยอะอีกด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับชั่วโมงวิชาวิทยาศาสตร์ก็ได้หมดเวลาลงแล้วนะครับคุณครูก็ขอให้นักเรียนเนี่ยมีความสุขกับการเรียนออนไลน์นะครับหมั่นหาความรู้ทบทวนหนังสืออยู่เสมอนะครับคุณครูก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ